5 ปีแล้วนะครับไม่มีน้ำท่วมเกิดขึ้น นะครับที่เมืองนี้นะครับเพราะว่าแม่น้ำสายนี้มันสั้นๆน้ำมันระบายลงสู่ทะเลได้ไวมากนะครับ แต่ดานังทุกวันนี้ก็คือมีปัญหาก็คือน้ำรอระบาย เพราะว่าในการขยายเมืองครับเขา ถมอ่าวถมทะเลถมทุ่งนาไปเยอะ มันทำให้ น้ำมันไม่มีที่ไปครับมันขังไว้นะครับหนักที่สุดก็คือ 2018-2020 ครับเมืองนี้ ปัญหาน้ำรอระบายหนักเลย ข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็นสะพานหมุนนะครับ สะพานหมุนนี้ก็จะมันจะหมุนเปิดตอนกลางคืนเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเรือทะเลขนาดใหญ่ลำไหนที่สามารถต้องการเข้าเมืองเพื่อจะส่งของอะไรแบบนี้มันจะโยกขึ้นมา
จำไม่ได้
เสร็จแล้วมันหมุนเปิด
หายไปทิศ
ให้เรือทะเลสามารถเข้ามาได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสะพานหมุน ด้านหลังนี้มันจะถัดไปมันก็จะมีสะพานอีกแห่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสะพานแขวนถวนเฟือกตั้งอยู่ตรงปากแม่น้ำ หลานกงนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแวะกินกาแฟตรงนี้ สะพานถวนเฟือกตรงนี้นะครับมันยาว 1,600 เมตร 1 กิโลครึ่ง ตั้งอยู่ปากแม่น้ำแล้วก็คนดาหนังนี่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสะพานผีสิงนะครับ เพราะว่า1 ปีเนี่ยครับ ประมาณหลายสิบคนนะครับที่กระโดดลงมาฆ่าตัวเองตายแล้วก็ใครกระโดดตรงนั้นก็คือไม่มีโอกาสรอดเลยโดยเฉพาะปีนี้นะครับ เยอะมากเลยนะครับเก็บคนนี้ยังไม่หมดเก็บต่อนะ ตั้งแต่วันที่7นะครับเดือนมีนาจนถึงวันที่14 1 อาทิตย์นะครับ12 คน เพราะว่า เครียดหลังจากโควิดนี่ครับเจ๊งเป็น เจ้าของกิจการอะไรแบบนี้แล้วก็เจ๊งนะครับโดยเฉพาะ คนไหนที่ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวอยู่เมืองดานังเนี่ย โดนผลกระทบเยอะมากเพื่อนผมนี้นะครับ ฆ่าตัวเองตายเลย เจ๊งครับเป็นไก่ด้วยกันนะ เขา ก่อนได้ทำทัวร์นี่ทำได้เงินเยอะไงครับก็เลยเงินก็มีอยู่ก้อนหนึ่งแต่ว่า คิดว่างานก็จะไหลลื่นตลอดก็เลย
ขายดีกว่า
กู้เงินมา
บักไม่มีคน
เพื่อจะ ซื้อที่ครับ หากำไรครับทำธุรกิจซื้อที่เสร็จแล้วพอดีว่า โควิดมางานไม่มีเงินไม่มีจ่ายให้กับธนาคารไปกู้ดอกเบี้ยสูงอยู่ข้างนอกเพื่อจะชำระ ให้กับธนาคารครับกู้ไปกู้มากลายเป็นว่า ไม่มีปัญญาจ่าย ครับหาทางออกไม่เจอก็ได้ก็เลยที่ก็ขายไม่ออกก็เลยฆ่าตัวเองตายเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ Memory นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมฮิลตันนะครับ โนโวเทลครับโทษทีโนโวเทล อันนี้ก็ของ แอคคอกนะครับแอคคอก ส่วนฮิลตันก็จะ ผ่านหรือยัง ผ่านแล้วฮิลตันที่ฮิลตันก็จะมี สตาร์บัคสาขาที่2นะฮะ แต่ว่าสาขาที่3ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง สำหรับสตาร์บัคอยู่ที่เวียดนามนี้ก็มีสาขาอยู่หลายที่แต่ส่วนมากเขาก็จะตั้งไว้ กับโรงแรม 5 ดาวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า ฮานอยกับไซง่อนปิดไปประมาณ5สาขาครับเพราะว่าค่าเช่ามันแพง แล้วก็โควิด2 ปีที่ผ่านมาก็เลยแบกไม่ไหว เมื่อกี้ก็จะเป็นร้านมาดามเลินนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายอาหารเวียดนามต้นตำรับ นะครับอร่อยมากนะครับ ขนมเบื้องยวน แหนมเนือง ข้าวเกรียบปากหม้อ เบงเบลเบงเซลอะไรแบบนี้ ก็จะอร่อยโดยเฉพาะที่นี้ก็จะมีบุญจ่าหรือว่าขนมจีนหมูย่างครับ มันเป็นสูตรอาหารขนมจีนของเวียดนามเหนือโดยที่ท่านโอบามานะครับเวลามาเยี่ยมกรุงฮานอยของเวียดนามพาทีมงานไปกินนะครับอยู่ร้านหนึ่งที่ดัง ผมเคยพา นายกกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยไปกินอยู่นั้นนะครับเขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าที่นี่ผมรู้สึกว่าอร่อยกว่าเยอะ นะครับถ้าพรุ่งนี้ก่อนที่ไป สนามบินถ้ายังมีเวลาหรือว่าทุกท่านสนใจก็ แวะได้ครับกินสักถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งประมาณ120 บาทครับผม ค่าครองชีพเดี๋ยวนี้อยู่นี้มันแพงครับผมรู้แล้วว่า ตอนนี้ผมไปอยู่ไทยผมรู้สึกว่าสบายกว่าเยอะเลย เพราะว่า อยู่นี้นะครับ ข้าวมันไก่อะครับจานหนึ่ง70 บาทนะครับ อยู่ดานังนะครับไม่ได้ถูกเหมือนที่เรารู้จากการรีวิวนะครับเมื่อคืนนี้ผมอยากจะเข้ามาเขียนคอมเมนต์มากเลยฮะ เพราะว่าเห็นเขารีวิวบอกว่าไปญาจางใช่ไหม กุ้งล็อบสเตอร์ตัวหนึ่ง150 บาท มันไม่มีนะครับเพราะว่า150 บาทก็คือท่านรู้ไหมครับ ล็อบสเตอร์นะครับขนาดผมเป็นคนเวียดนามผมซื้อกิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ 1,600 1,700 แล้วถึงจะเป็น baby lobster 3ตัวกิโลหนึ่งอ่ะ มันก็จะ1,600 1,700แล้วมันจะได้มายังไงก็คือถ้าเราเขาขายอยู่ญาจางใช่ไหมครับที่ต้มขายตามฟุตบาทอันนั้นก็คือตัวที่มันตายไปแล้วอ่ะแล้วก็ ตายแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาเก็บไว้อยู่ในซองฟิตแล้วก็เอาไปต้มขายไงแต่ว่ามันยังไม่มีกลิ่นเน่าอะไรมันเพิ่งตายเองไง ก็เลยผมก็อยาก